วันนี้จะพามารู้จักต้นไม้อีกชนิดหนึ่งครับที่น่าปลูกมากๆ นั่นก็คือต้นแคแดงนั่นเองครับ แคแดงปลูกง่ายตายยาก ให้ประโยชน์ตั้งแต่รากยันดอก ปลูกเป็นไม้ประดับหรือปลูกเป็นแนวอาณาเขตรั้วธรรมชาติ ก็เหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับสำหรับต้นไม้ชนิดนี้ สรรพคุณทางยาเริ่มตั้งแต่รากขึ้นไป รากมีฤทธิ์หวานเย็น ใช้แก้เสมหะและขับลม บำรุงเลือด บำรุงหัวใจ ส่วนเปลือกก็มีรสหวานเย็น เปลือกเนี่ยเราเอาไปต้มนะครับ ใช้แก้ท้องร่วงได้ ขับบิดฆ่าพยาธิได้ด้วย ส่วนใบอ่อน ใบอ่อนหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับ ใช้ลวกจิ้มกินกับน้ำพริกต่างๆได้ แก้อาการไมเกรน หรือปวดศีรษะข้างเดียว หรือเราจะเอาไปต้มกับน้ำทำเป็นชาดื่มลดไข้ก็ได้นะครับ มาถึงส่วนสำคัญก็คือดอก ดอกนี่มีรสชาติหวานเย็นนะครับ ทานอร่อย แต่เราต้องเอาเกสรด้านในของเขาออกมาก่อนนะครับ สรรพคุณทางยาของดอกจะมีมากที่สุดก็ต่อเมื่อดอกเขาตูมเต็มที่นะครับ อย่างเช่นอันนี้นะครับ อันนี้กับอันนี้เนี่ย ตัวยาจะสมบูรณ์มาก ตัวดอกเขาจะมีสารต้านอักเสบที่ชื่อว่าฟลาโวนอยด์ ตัวนี้จะไปช่วยเม็ดเลือดขาวต่อสู้กับเชื้อโรคที่เข้ามาในร่างกายของเรา ที่เห็นผลชัดที่สุดก็ใช้ตอนที่เริ่มเป็นไข้จากอากาศเปลี่ยนนี่แหละ ทุกครั้งที่อากาศเปลี่ยนน้าจิ๋วจะไม่ค่อยสบายนะครับเมื่อก่อน แต่ไม่ได้ป่วยมากนะ แต่มันก็ตัวลุมๆ เจ็บคอ เผลอๆบางทีไอเป็นอาทิตย์เลย แต่ว่าพอได้ทานดอกแคแดงมาปีกว่าๆเนี่ย น้าจิ๋วก็ไม่เคยป่วยแบบนั้นอีกเลย
หวานเย็นขนาด
แต่ว่าไม่ใช่ว่าดีแล้วเราจะกินได้เยอะๆ กินได้ทุกมื้อทุกวัน แคแดงมีสรรพคุณเป็นยามากกว่าเป็นผักนะครับ เรากินเมื่อมีไข้เป็นหลัก นอกนั้นเราเอาไว้กินเล่น กินทีละนิดทีละหน่อยก็พอแล้วครับ อย่างน้าจิ๋วจะชอบเอาไปทำแกงส้มเป็นหลักเลยครับ ขาดไม่ได้เลย เอาไปทอดไข่เจียวก็ได้ครับ ทำต้มจืดหมูสับก็ได้ หรือจะเอาไปลวกจิ้มกินกับน้ำพริกต่างๆก็ได้ อร่อยทุกเมนูเลยครับ